วันศุกร์นะสงกรานต์ปีนี้ชนสงกรานต์ปีหน้าจะเจอกับอะไรบ้าง โดดเด่น เป็นคนโดดเด่น เสน่ห์แรงอยู่แล้ว เสน่ห์แรงเข้าไปอีก เป็นจังหวะเวลาที่คนวันศุกร์จะ ได้ใช้เสน่ห์ที่เรามีอ่ะ อย่างคุ้มค่าเต็มที่บางคนบอกเอาไปทำงานอาจารย์ ให้คนเขารักเขาเมตตา ก็ดี เอาไป หาคู่เอาไปสรุปเรื่องคู่ บางคนเนี่ยบอกอาจารย์ คนเกิดวันศุกร์นี่นะ จะทำไงถึงรวยคำแนะนำของคนวันศุกร์ปีนี้นะ สงกรานต์ปีนี้ชนสงกรานต์ปีหน้านะ ถ้าเรา รู้จักที่จะใช้เสน่ห์ที่เรามี เอาไปใช้ในหน้าที่การงานให้คนเขารักเขาเมตตาได้เนี่ย ก็นับว่าประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะมันมีดวงของลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคอยสนับสนุนเราอยู่ แต่ดูเหมือนกับว่า มันมีปัญหาเรื่องของ การหึงหวงพอสมควร คล้ายกับว่า คนที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ย เขาไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยมาไง เขามี คนของเขาที่ติดค้างอยู่ไง เขามีครอบครัวที่ต้องดูแลอยู่ไงมีโอกาสสูงมากนะตีเป็นเกินครึ่งเลยนะคนมีแฟนอยู่แล้วคนมีครอบครัวอยู่แล้วมารักมาชอบมา อยากจะเกี่ยวพันกับชีวิตเราบางอย่างนั่นแหละไม่ว่าเราจะเป็น เพศใดวัยใดก็แล้วแต่มีโอกาสสูง ก็ระวัง เช็คสถานะคนที่เข้ามา พูดถึงเรื่องเงินทองหน่อยได้ไหม มันเป็นปีที่คนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะ ถูกหวยเรือเบอร์บ่อย จะมีโชคลาภบ่อยๆแต่ว่าพูดตามตรงนะมาทีละนิดทีละนิด แต่ว่าใครที่เกิดวันศุกร์แล้วได้เสริมดวงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์แบบนี้ เวลาที่ได้โชคมันจะเป็นโชคใหญ่ๆเข้ามา ดังนั้นเสริมดวงไว้เถิดจะเกิดผล ส่งชื่อสกุลวันเกิดถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยอาจารย์จะเอาดวงมาเขียนแล้วก็สวด ทั้งปีเลยบางคนบอกขอสวดแค่สงกรานต์อาจารย์ก็จะมาโยงอยู่เนี้ยแล้วก็สวด บางคนบอกว่า ขอสวดตลอดปีอาจารย์ก็สวดเอาไว้ตลอดไปใครบอกขอสวดเสร็จแล้วเอาไป เอาไปสวดมนต์ต่อที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันเพราะการกระทำแบบนี้มันจะทำให้เสน่ห์ที่มีมันมากพอที่จะตั้งตัวได้ เงินหรือโชคลาภที่มีมันมากพอที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้ปลดหนี้ปลดสินก็ปีนี้นะ อารมณ์มันจะปรวนแปรนิดหนึ่งคล้ายกับว่าบางทีเราก็เซ็งบางทีเราก็เบื่อ กับเหตุการณ์ที่มันต้อง ทำให้เรารู้สึกวุ่นวายใจเพราะความมีเสน่ห์ของเราก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าวันศุกร์นะ ตัดเรื่องของคนที่ มีมือที่สาม ทำให้เราเป็นมือที่สาม เออมีสองกรณีนะหนึ่งคนที่มีมีมือที่สาม นะ มาคุยกับเราแล้วไปมีมือที่สามหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาทำให้เรากลายเป็นมือที่สามทั้งสองกรณีมีโอกาสหมดเลย แล้วก็ระวังการตัดสินใจรวดเร็วคนวันศุกร์เนี่ยห้ามตัดสินใจเร็ว ค่อยๆดูค่อยๆคิดทำตัวเป็นคนลังเล ดีนะ คำแนะนำนะปีนี้นะสงกรานต์นี้ชนสงกรานต์หน้านะ คนวันศุกร์ทำตัวเป็นคนแบบโอ้ลังเลยังตัดสินใจไม่ได้ดีแบบนี้ดีเพราะอะไรเพราะดวงชะตาว่าไว้ถ้าวันศุกร์ตัดสินใจเร็วรีบคว้าไว้รีบตอบตกลงเนี่ยเสียมากกว่าได้ เสียมากกว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ไอเหตุการณ์ที่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกคุ้นๆไหม เออพอเราเริ่มต้นอย่างนี้มันจะจบแบบนี้มันจะพลาดแบบนี้แล้วทำไมปีนี้มันคุ้นๆมันเจออีกแล้วเราตัดสินใจพลาดนี้เราก็จะ เจอแบบเดิม ดังนั้น อะไรที่เป็นบทเรียนเอามาจดเอามาจำ แล้วก็อย่าไปทำอีกอะไรที่ต้องระวังก็ระวัง สู้ไปไขว่คว้าหาโชคหาลาภดีกว่า นะสู้ไปหาคนที่เป็นคู่แท้ดีกว่าถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคู่แท้ก็ค่อยเอาดวงมาตรวจหลังไมค์ว่าคู่กันแล้วเป็นอย่างไรส่วนคนที่จะแสวงหาคู่แท้จะตั้งตัวได้จะมีโชคมีลาภให้ส่งชื่อสกุลวันเกิดถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยนะ อาจารย์จะมาลงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์เนี่ยแผ่นนี้ ซึ่งจะทำให้ เวลาที่เราได้นะเงินได้ทองได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้สร้างเนื้อสร้างตัวก็รอบนี้แหละ ดังนั้นขอให้เจอคู่ที่ดีขอให้ได้เจอเงินนะที่เป็นเงินก้อนที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ แล้วก็ขอให้มีโอกาสได้ลงดวงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์แผ่นนี้ อาจารย์จะทำการสวดเอาไว้ให้ ให้เรายกดวงตลอดปีตลอดไป อยากให้ส่งไปรษณีย์ก็ส่งไปให้เราอะได้สวดต่อหรือจะฝากสวดไว้ที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันขอให้คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนเสน่ห์แรงที่ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้เสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด